วันก่อนไปเจอข้อมูลใน YouTube เจออยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ มากนะครับ ก็เลยอลองศึกษาดูแล้วเลยเอามาสรุปให้พวกเราได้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 ชมกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับเราจะต้องเข้าใจปฏิบัติตนให้อยู่รอดในสังคมนะครับ อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาลองดู ว่า พิจารณาดูนะครับว่าสมัยปัจจุบันเนี่ย อัตราการเกิดมันน้อย ในหมู่บ้านนี่นะครับ เราลองดูสิครับว่าเด็กเนี่ยเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยมีน้อยมากนะครับ ก็ เด็กเล็กๆเนี่ยนะครับ มันมีน้อยแม้กระทั่งที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนอนุบาลก็ดีหรือว่าโรงเรียนชั้นประถมก็ดีนะครับ ในชนบทเนี่ยยุบ ยุบโรงเรียนไปตั้งเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเด็กนักเรียน ยุบเสร็จเรียบร้อยเอาไปรวมกันอีกที่หนึ่งก็อาจจะสองสามหมู่บ้านเอาไปรวมเป็นที่หมู่บ้านหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ สมัยก่อนนี่มีเกือบทุกทุกหมู่บ้านนะครับเราก็เดินไปโรงเรียนตามตามยุคตามสมัยเรา แต่ปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนอนุบาลไม่ค่อยมีนะคนเกิดน้อยนะครับ แล้ว ผู้สูงอายุมีเยอะ เราลองคิดดูในปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยเยอะมากคนมีอายุยืนขึ้นนะครับ เราจะสังเกต ตามสถานพยาบาลลงไปดูสิครับ มีแต่ คนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นเลย ไปใช้บริการนั่งรอกันเป็นวันๆแล้วครับ อ่านี่นะฮะอันนี้ก็คือความไม่สมดุลกันทีนี้เรามาดูอีกอีกอันหนึ่งคือวัยทำงาน วัยกลางๆทำงานเนี่ยวัยลูกวัยหลานของพวกเราเนี่ย อ่ามันทำงานก็มีน้อย คนทำงานมีไม่มากนะครับ ก็ อ่าก็ทำให้ การเลี้ยงดูนะครับ การเลี้ยงดูทั้งสองฝั่งเนี่ย เลี้ยงดูเด็กก็ดี เลี้ยงดูผู้สูงอายุก็ดีนะครับ มันก็มีภาระสำหรับวัยวัยทำงานสูง แรงงานเราเนี่ยเราก็จะขาดแคลนแรงงานนะครับ เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะครับ เราใช้แรงงานต่างประเทศ นะฮะเยอะเลยลองลองลองดูสิครับ ไปไหนก็เจอนะครับ ยกตัวอย่างแรงงานประเทศพม่า แรงงานประเทศลาว แรงงานประเทศกัมพูชานะครับเนี่ยเราก็เราไม่มีแรงงานที่จะใช้ เพราะว่าเราขาดแคลนตรงนี้เราก็ต้อง อยอมนะครับยอมยอมให้เขามาทำงานในบ้านเรา ครับในการที่จะเราจะมาผลิตสินค้าบริการอะไรต่างๆทำทุกอย่างนะครับทำธุรกิจทุกอย่างที่ต้องใช้แรงงาน นะครับบ้านเรามันไม่มีเทคโนโลยี เก่งๆใหม่ๆแบบต่างประเทศที่เขาใช้หุ่นยนต์กันนะครับสั่งหุ่นยนต์ในการทำงานทำอะไรทุกอย่างเนี่ยแต่บ้านเรายังใช้แรงงานอันนี้ก็มีความจำเป็นนะครับอันนี้เราลองมามาดูว่า แรงงานนะครับไอ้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 ผู้สูงอายุไม่ใช่แรงงานผู้สูงอายุในบ้านเราเนี่ย สมัยปีหกหกนะครับจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับเขาบอกว่าแรงไอ้ผู้สูงอายุในบ้านเราเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด คนร้อยคนมีมีผู้ผู้สูงอายุยี่สิบคนนะครับ แต่เขา คาดการณ์นะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยปีปีนึงอ่ะจะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วคาดการณ์บอกว่าปีหกเจ็ดนะครับอีกสิบปี อีกสิบปีเขานับตั้งแต่ปีหกหกนะครับถึงปีหกเจ็ดเนี่ยประชากรจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประชากรผู้สูงอายุนะครับเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ งั้นแสดงว่า ปีหกหกเนี่ยประชากรร้อย ร้อยคนมีผู้สูงอายุอยู่ ยี่สิบคน ถัดมาอีก สิบปีปีหกปีเจ็ด เจ็ด เจ็ดหก ร้อยคนจะมีประชากรยี่สิบแปดคนของผู้สูงอายุนะครับเราจะเห็นได้ว่า ยกตัวอย่างปัจจุบันถ้าเป็นปีเขาคาดการณ์นะครับคาดการณ์ จากอัตราการเกิดและก็การแก่ของผู้สูงอายุนะเขาบอกว่าประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยจะมีผู้สูงจะมีประชากรในประเทศไทยทั้งหมดนะครับหกสิบเจ็ด ล้านเจ็ดแสนคนนะครับ ก็จะมีผู้ชายประมาณสามสิบสามล้านมีผู้หญิงอยู่ประมาณสามสิบสี่ล้านผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายประมาณ หนึ่งล้านคนนะครับแล้วเราคิดดูว่าหกสิบเจ็ดล้านเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยมี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีผู้สูงอายุถึง สิบเก้าล้านคน โอ้สูงมากนะครับสิบเก้าล้านคนเนี่ยและทีนี้เรามาดูว่า ดูอัตราการเกิด เมื่อกี้ว่าผู้สูงอายุสูงขึ้นทุกปีปีละ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีแต่อัตราการเกิดมีแค่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไม่ถึงครึ่งคนอ่ะ เนี่ยนะครับตามตามหลักสถิติเขาเขาสามารถว่า อัตราผู้สูงอายุ สี่จุดห้า อัตราการเกิด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันต่างกันมากแสดงว่าเกิดน้อยนะครับเกิดน้อย เราก็ เราก็มาดูนะครับมาดูว่าในฐานะที่เราจะอยู่ในสังคมเนี่ยที่มีอายุยืนยาวขึ้นมาเนี่ย มันจะมีอะไรทางด้านด้านต่างๆที่เราจะต้อง ดูแลรักษาของเราอะให้อยู่นานที่สุดเท่าที่นานได้ชีวิตใครใครก็รักนะครับนี่เรามาดูว่า เราจะดำเนินการไปยังไง นะครับในในชีวิตของเรา ผมก็ไอ รวบรวม ไอความรู้อะไรต่างๆเขาบอกว่าถ้า ผู้สูงอายุเนี่ย จะต้องใช้เงินนะครับถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยนะครับจะต้องใช้เงินเนี่ยถ้ามีเงินเก็บเนี่ยก็ต้องประมาณต่อหัวต่อคนประมาณสี่ล้านบาท ในเมืองนะครับ อ่าถ้าเป็นนอกเมืองหรือว่าตามชนบทเนี่ยก็จะต้องมีเงินอยู่ จะต้องใช้เงินอยู่ประมาณ สองล้านแปดแสนบาทต่อคนนะครับอ่าทีนี้เรามาดูเงินนะครับรายได้ของผู้สูงอายุเนี่ยได้มาจากไหน อันดับแรกเลยนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากลูกจากหลานที่เขาให้ให้ผู้สูงอายุในการยังชีพอยู่ทุกวันนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่น้อยนะครับ ได้ได้สนับสนุนมาจากการช่วยเหลือจากลูกหลานนะครับแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำงานด้วยตัวเองบางคนก็ยังทำงานได้นะครับบางคนก็ยังขับรถรับจ้างได้อยู่เป็นยามก็ดีทำงานเป็นช่างไม้ช่างปูนอ่าบางคนหกสิบกว่าเจ็ดสิบเขายังทำได้นะครับก็สุขภาพร่างกายเขาแข็งแรงดีก็มีรายได้เป็นของตัวเองนะครับอ่า อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบเบี้ยยังชีพราชการ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บำนาญนะครับบำเหน็จบำนาญประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็มีไม่มากนะครับเป็นข้าราชการบำนาญก็มีไม่มากคู่สมรสบางครั้งเนี่ย คู่สมรสจะให้ภรรยาจะให้สามีสามีจะให้ภรรยาก็ได้นะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทีนี้เรามาดู อันนี้จริงๆอ่ะ คนผู้สูงอายุนะครับ ที่มีเงิน มีเงินจริงๆเนี่ยมีเงินออมมีอะไรมีดอกบุ้งดอกเบี้ยเป็นของตัวเองเนี่ย มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง น้อยมากนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหคนคนร้อยคนมีมีคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ไปพึ่งใครมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ครับและอีกอันสุดท้ายคือ ผู้ที่ไม่มีรายได้คือผู้ยากจนนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับอันนี้คือแหล่งที่มาที่เราจะมาเลี้ยงชีพของเรานะครับว่ามันมาจากไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราควรตระหนักนะครับในการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังบางครั้งผมเห็นพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่รู้จักมักจีกันเนี่ย ใช้เงิน เกินฐานะ แบบโอ้ยยังไงลูกก็ให้หลานก็ให้ไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี่ไปเที่ยวไปกินไปอะไรอยากซื้ออะไรซื้อเราไม่ได้คิดถึงถึงวันข้างหน้า ถ้าวันข้างหน้าเนี่ยความพวกนี้มันไม่แน่นอนถ้าเกิดเราขาดเราเพิ่งไปพึ่งพิงลูกหลานอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเขาจะต้องมีต้องส่ง ลูกส่งเต้าเขาเรียนหนังสือหรือว่าไปนั่นไปนี่เกิดเขาไปเป็นอะไรมาเขาไม่สามารถจะหาเงินได้เราเอาที่ไหนกิน นะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะต้องมีการ ประหยัดพอสมควรนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย การที่เราอายุยืนขึ้นเนี่ยมันด้านแพทย์นะครับ ด้านแพทย์ด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็ดีแพทย์ก็ทันสมัยอะไรก็รักษาได้หมดเราก็ทำให้อายุเรายืนขึ้น สองอาหารการกินเราก็ดี ใช่ไหมครับมันก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะคุณจะบริโภคอะไรอะไรมีหมดนะครับขอให้คุณมีเงินซื้อนะครับ ที่อยู่อาศัยบ้านเรานะครับคุ้มแดดคุ้มฝนคุ้มอะไรเนี่ยครับเครื่องนุ่งห่มนะครับยารักษาโรคอะไรเนี่ยเราดีหมดทำให้เราอายุยืนเพราะฉะนั้นเราควรจะตระหนัก ตระหนักว่าเก็บเงินไว้ใช้นานๆนะครับ ดีกว่าว่าเงินทองหมด ชีวิตยังอยู่ เงินหมดชีวิตเรายังไม่ตายว่างั้นเถอะเราก็ลำบากเราก็อยู่ลำบากบางคนอยู่บั้นปลายชีวิตเนี่ยโอ้เราสงสารนะครับนะฮะเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงินเหลือ ชีวิตไม่เหลือตายไปแล้วก็ไม่เป็นไร ก็เอาให้ลูกให้หลานใช้ต่อ ใช่ไหมครับมันก็จะลูกหลานก็อนุโมทนาสาธุปู่ย่าตายายเออยังเก็บเงินเก็บทองไว้ให้เราอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้อย่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นขี้เหนียวอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ขี้เหนียวอันไหนจำเป็นใช้เราก็ใช้อันไหนจำเป็นเอ่อเอ่อจะกินก็กินจะอยู่ก็อยู่แต่ว่าเราก็ต้องบวกลบคำนวณไว้นะครับบอกว่าเออถ้าเกิดเรามีเหลือแบบแบบที่ผมเคยยกตัวอย่างไว้อะถ้าอยู่ในเมืองคุณต้องมีอยู่สี่ล้านบาทถ้าคุณอยู่นอกเมืองนะครับก็มีอยู่ สองล้านแปดเหมือนกันนะครับนะครับต้องต้องอันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นสถิติเป็นข้อมูลที่เรามาคุยกันนะครับผมก็มาเลยมาคุยคุยบอกเล่าแจ้งข่าวให้ระมัดระวังนะครับในการใช้จ่ายเพราะว่าเราจะมีอายุอีกยืนยาวนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ